สำหรับหัวข้อนี้จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการใช้แอปที่จะใช้พัฒนาโปรแกรม โดยในการใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานผ่านการสร้างโปรแกรมเนี่ยด้วยเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ให้ผู้สนใจเนี่ยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราใช้ก็คือ MIT App Inventor นะครับ MIT App Inventor อ่าตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ search จาก Search Engine ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการพัฒนาซอฟต์แวร์บนมือถือหรืออุปกรณ์พกพานะครับ เราก็กด Create App เข้าไปเลย ในการเชื่อมโยงการทำงานตรงนี้นะครับ คุณครูก็ได้เชื่อมกับตัว Gmail นะครับ ถ้าเรามีการเชื่อมโยงกับ User ต่างๆ แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ มือใหม่ก็ใช้เป็น Gmail ก็ได้นะ เชื่อมโยงไปนะครับ เวลาเริ่มต้นเนี่ยเราก็มาที่ Start New Project นะฮะ แนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าในในหน้าจอตรงนี้มันมีตัวแอปที่ถูกสร้างขึ้นหลายอัน อันนี้ก็คือเราเคยสร้างมาแล้วนะครับ การบันทึกงานเนี่ยจะถูกบันทึกในระบบคลาวด์ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผู้สนใจเนี่ยจะทำงานอะไรตรงนี้มันก็จะถูกเซฟไว้บนระบบคลาวด์สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ถ้ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะเรามาเริ่มดูองค์ประกอบต่างๆก่อนเลยนะครับ ก็ขอเป็น Start New Project นะครับ ก็คือเหมือนกับเราสร้างโปรเจกต์งานเปล่าๆขึ้นมานะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ตั้งชื่อก่อนนะฮะชื่องานของเรานะครับ สมมุติว่าตั้งชื่อว่า test นะครับก็ลองเข้ามาดูนะฮะ ลักษณะของการใช้แอป MIT App Inventor เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบแนะนำกันอยู่ สี่ ส่วนหลักๆก่อนนะครับ โดยที่แถบทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแถบที่จัดการเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการออกแบบแล้วก็การสร้างโปรแกรมหรือว่าสร้างแอปนะครับ ก็จะมีตั้งแต่โซนที่เป็น User Interface นะครับ เช่นปุ่มนะครับ ลองลากให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ปุ่มนะครับ Checkbox นะฮะ ใครที่เคยทำโปรแกรมเกี่ยวกับที่เป็นเชิงวัตถุนะครับ ที่มองเห็นลากวางเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นตระกูล visual ทั้งหลายนะฮะ อันนี้ก็เป็น label นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ Text Box เนี่ยนะฮะ สังเกตว่าจุดทางด้านซ้ายมือที่เป็น Palette Zone User Interface Layout Media ต่างๆ พวกนี้มันอยู่ที่หัวข้อนะครับ ว่าเราอยากจะเอาอะไรเข้ามาใส่ในตัวแอปนะครับ ตรงกลางจะเป็นโซน Viewer นะครับ ก็คือจำลองดูว่าหน้าจอแอปที่รันบนมือถือเนี่ยจะมีการจัดวางอย่างไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเราไปทำจริงๆเนี่ยก็อย่าลืมนะ อย่าลืมดูรันแล้วก็รันดูบนมือถือจริงๆก่อน บางทีอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนหน้าจอ ของอุปกรณ์เนี่ยเป็นได้แบบโทรศัพท์มือถือก็คือ phone size นะครับ หรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็ได้ แล้วก็ปรับเป็นขนาดจอภาพหรือมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วมือใหม่เราที่เราจะลองทำเนี่ยเราจะปรับเป็น phone size ก่อน นะฮะ ส่วนทาง ขวามือของ Viewer นะครับ จะชื่อว่า Component ให้เข้าใจว่าเวลาที่เราออกแบบต่างๆ การที่เราเอา สิ่งต่างๆเนี่ยมาวางนะ ตรงนี้เขาจะถือว่าเป็น Component นะครับ เหมือนกับการลากวางวัตถุมาวางใน PowerPoint ให้คิดแบบนี้นะครับ การเอามาวางเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อ Component นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่า บางองค์ประกอบที่เราลากมาวางเนี่ยมันจะไม่ปรากฏให้เห็นบนบนสกรีนตรงนี้นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ เอาเป็น text to speech นะครับ เราลากมาวางเนี่ยโป๊ะนะ เราจะเห็นว่ามันไม่ปรากฏนะ text to speech เนี่ยใช้ในเรื่องของการ อ่านออกเสียง ดังนั้นเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยจะไม่ปรากฏวางให้เห็น นะครับ แต่มันจะอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า non visible component นะ วัตถุใดๆ component ใดๆ ที่เราลากมาวางแล้วขึ้น ในหัวข้อที่ชื่อว่า non visible component เนี่ย มันจะไม่ถูก แสดงให้เห็นตรงหน้าจอ แต่เราสามารถสั่งใช้งานได้ในการเขียน สั่งการทำงานในโหมดบล็อกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเว้นการอธิบายไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเคยลากวาง component อะไรมาวางในหน้าจอเราบ้างเนี่ย ให้ดูในหัวข้อ component เราจะเจอวัตถุเจอ component ที่เราลากวางเอาไว้ ถ้าใครคลิก แล้วไม่แน่ใจเนี่ย เช่นเราลาก component มาวางเยอะๆ ตัวอย่างเช่น ลาก text box มาวางหลายๆ อันนะครับ เราเราเกิดความรู้สึกว่าเรางงว่าตอนนี้เรา component ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ มันมีอยู่ สอง วิธีนะ หนึ่ง ก็คือคลิกที่ตรง screen viewer ตรงนี้นะฮะ สองคือคลิกที่แถบ component นะฮะเช่นเราอยากจะดูว่าเอ๊ะ text box สองเนี่ยมันอยู่ไหนไม่แน่ใจก็คลิก นะครับ text box หนึ่ง text box สาม ตรงนี้เปลี่ยนชื่อได้นะเปลี่ยนชื่อได้ เช่นอยากจะตั้งชื่อว่า txt สาม เนี่ยกดไปที่ rename นะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะการตั้งชื่อให้กับ component เนี่ยจะมีผลอย่างมากเลย โดยเฉพาะเวลาที่เราสร้างโค้ดโปรแกรมหรือสร้างบล็อกนะ ตอนนี้มือใหม่อยู่เราอาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรนะครับ แต่ถ้าเราไปในโหมดของการสร้างบล็อกเนี่ย ถ้าเราตั้งชื่อไม่สื่อความหมายเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างมากเลย เวลาที่เราออกแบบโปรแกรมนะครับ ต่อมาครับในส่วนของด้านล่าง Component นะครับก็คือโซนที่เป็นเรื่องของการอัปโหลดไฟล์นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าผู้เรียนนะครับมีการอัปโหลดรูปภาพต่างๆ มาไว้ในเรื่องของ Component เนี่ยเราจะต้องมาที่อัปโหลดตรงนี้ นะครับแล้วเราก็เลือกไฟล์แล้วกดอัปโหลดนะก่อนที่จะเอา อะไรไปใช้เนี่ยเกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยเราก็ต้องอัปโหลดเข้าไปในตัวระบบก่อนนะฮะตรงนี้อัปโหลดนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้เรียนรู้กันนะครับในส่วนของการอัปโหลดนะฮะตอนนี้สังเกตดูนะครับ non visible component ของเราเนี่ยมีด้วยกันอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ text to speech นะครับ sound หนึ่ง แล้วก็ camera นะครับ สังเกตนะครับว่าตอนที่ครูคลิกตรง non visible ตรงนี้มันก็จะไป active ตรงที่ component ด้านนี้เหมือนกัน คือเราสามารถคลิกได้ทั้งตรงหน้าจอ หรือจะคลิกตรง component ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราลากวางเยอะๆเนี่ย แล้วเรามองไม่ค่อยเห็นเนี่ย แนะนำว่าคลิกตรงชื่อ component ตรงนี้จะสะดวกกว่านะครับ ทีนี้สังเกตว่าในการที่เราคลิก มันจะเกิดแถบทางด้านขวามือสุดที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แถบตรงนี้ชื่อว่า properties นะครับ แถบตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคุณลักษณะของ component นั้นๆ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของแถบ properties เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นเรามาคลิกที่ text เนี่ย มันก็จะเป็นรายละเอียดคือ properties ของ text นะฮะ ซึ่งก็มีอยู่เท่านี้นะ วันนี้ยังไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับ แต่ให้เห็นคร่าวๆนะ ถ้าเรามาคลิกที่ Camera เห็นไหมฮะ property Camera ก็ไม่มีอะไรเลยนะ เรามาคลิกที่ text to speech ก็มีปรับนิดหน่อย ไม่เยอะเท่า text ใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันถ้ามาที่ label เนี่ย ก็ไม่เท่า text อีกแหละนะ เราอาจจะมีในเรื่องของถ้า basic เลยนะครับ เอาพื้นฐานเลยก็คือส่วนใหญ่จะสีนะ สีก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในกลุ่มของ background color นะฮะ เดี๋ยวลองปรับให้ดูนะ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือปรับสีนะฮะ ปรับฟอนต์ปรับขนาดตรงนี้มักจะเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เช่นครูปรับขนาดหนังสือตัวหนังสือ ยี่สิบ นะฮะ ปรับ label นะ label เป็นป้ายป้ายชื่อตัวอักษรนะครับ ลองปรับ ยี่สิบ เห็นไหมครับ ใหญ่ขึ้นนะฮะ อ่าเราลองพิมพ์ข้อความไปไว้ก็ได้ สวัสดี เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับคุณสมบัติของ component ที่เราลากมาวาง ย้ำนะครับว่า properties ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่า component นั้นเนี่ยเป็น component เกี่ยวกับอะไร ดังนั้น property เนี่ยดูดีๆนะครับ อย่าไปแก้ผิดนะฮะ วิธีการสังเกตง่ายๆครับ คือเราคลิกแล้วตัว component เนี่ยมัน active ที่ช่องไหน ถ้าไม่แน่ใจดูชื่ออีกทีครับ ว่าชื่อตรงกับ component ที่เราคลิกหรือเปล่า อย่างตรงเนี้ยก็จะเป็น ที เอ็กซ์ ที สาม ตอนนี้เรากำลังแก้ไข property ของ ที เอ็กซ์ ที สาม อยู่ ถ้าเราคลิกแบบนี้เห็นไหมครับว่ามันขึ้นตรง button หนึ่งนะฮะ ก็แสดงว่าตอนนี้เรากำลังปรับในส่วนของ button หนึ่งก็คือตรงนี้ เดี๋ยวลองปรับสีดูนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินเห็นไหมฮะ เราเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะปรับอะไรเนี่ย มันจะคล้ายๆ PowerPoint เลย ก็คือเหมือนตรงเนี้ยเป็นสไลด์ แล้วเราก็ลากวัตถุมาวาง ไอ้วัตถุที่มาวางตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับวัตถุใน PowerPoint แต่ใน App Inventor เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Component แล้วเวลาที่เราจะปรับวัตถุอะไรใน PowerPoint เนี่ย เช่นจะปรับสีจะปรับความหนาของเส้นปรับตัวอักษรเนี่ยเราต้องเอาเมาส์คลิกก่อนใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีส่วนการปรับเฉพาะด้าน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มันก็จะเป็นในส่วนของ properties ในส่วนนั้นนะครับ สังเกตนะครับ คลิกวัตถุไหน properties ในส่วนนั้นก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของหน้าจอทั่วไปของ MIT App Inventor นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอในส่วนที่เรียกว่า Designer แต่ถ้าเราจะไปทำโค้ดหรือสั่งให้โปรแกรมทำงานเนี่ย เราจะเข้ามาในที่โหมดบล็อกนะครับ ในโหมดบล็อกตรงนี้เราสามารถที่จะ control ส่วนต่างๆของ Component ที่เราใส่เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของโค้ดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยขอยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเราต้องการแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับดีไซน์ก่อนนะฮะ ถ้างงว่ามาหน้านี้ยังไงกลับไปหน้าเดิมหน้าออกแบบก็คือ Designer นะครับ ตรงนี้นะฮะ Designer นะ เป็นเรื่องของการทำความรู้จักเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆ ทวนอีกรอบนะครับ แถบทางด้านซ้ายมือคือ Palette จะเป็นแถบเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆ ที่เราจะเอามาใช้ในการออกแบบหรือสร้างโปรแกรมนะครับ แถบตรงนี้ก็จะมีแถบย่อยอีก หลักๆ แล้วมือใหม่ก็จะใช้ตรง User Interface Layout Media นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ฟังก์ชันเสริมต่างๆ ก็ได้ เช่น Map หรือว่าแผนผังนะครับ หรือการเรียกใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ ในมือถือนะครับ แถบถัดมานะครับก็คือแถบที่ชื่อว่า Viewer นะครับ เป็นแถบที่แสดงหน้าจอของการออกแบบของเรา แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าลืมรันบนมือถือก่อนเพื่อดูหน้าจอบนมือถือจริงๆด้วย แถบถัดมาครับก็คือแถบที่ชื่อว่า Component นะ แถบนี้จะบอกถึงองค์ประกอบต่างๆ ที่เราลากมาวางใส่ในการออกแบบตรงนี้ สามารถที่จะเข้ามาใช้คลิกดูรายละเอียดได้นะครับ โดยที่แถบด้านล่างของ Component เนี่ยจะเป็น Media ก็คือกรณีที่เราใช้ในการอัปโหลดรูป หรือเอารูปมาใช้ในโปรแกรมเนี่ยเราต้องอัปโหลดตรงนี้นะครับ ส่วนแถบขวามือครับ ชื่อว่าแถบ Properties นะครับ แถบนี้เนี่ยจะเป็นแถบที่แสดงถึงคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของ Component ที่เราคลิกอยู่ตอนนั้น เช่นเราคลิกที่ Label นะฮะ มันก็จะเป็น อ่า เป็น Properties ของ Label เราคลิกที่ Text Box มันก็จะเป็น Property ของ Text Box ขอย้ำนะครับว่า Property แต่ละ Component เนี่ยจะขึ้นมาไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดของแต่ละ Component ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ